สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับก็มีโปรเจกต์เนาะครับที่จะใช้ Plugin ฟรีนะครับก็คือเป็น Plugin ที่ทาง Plugin Alliance นะครับแจกฟรีเนาะแจกตั้งแต่ช่วงสงกรานต์นะครับถึงวันที่ 26 เมษายนที่ผ่านมานะครับเพลงนะครับที่ทำให้กับเป็นภาพยนตร์เป็นหนังสั้นเนาะเป็นหนังสั้นที่มีชื่อว่า ดวงใจนิลภัทรนะครับก็เป็นเพลงสั้นๆนะครับที่กำลังทำซาวด์แทร็กเนาะครับก็เดี๋ยววันนี้จะใช้ Plugin นะครับที่ทาง Plugin Alliance แจกนะครับดาวน์โหลดมาใช้นะครับในช่วงที่แจกฟรีเนาะก็ถึงวันที่ 26 เมษายน 26 เมษายน 2565 นะครับปกติผมก็จะสนับสนุนนะครับ Plugin Alliance อยู่นะครับน่าจะเหมาทั้งหมดแล้วมั้งครับไม่รู้ได้ใช้ไม่ใช้นะครับผมก็ซื้ออย่างเดียวนะครับพอลดราคามี โบชัวมีการลดราคาผมก็ซื้อนะครับตัวแรกนะครับที่ทาง Plugin Alliance แจกนะครับก็คือตัวนี้ครับเป็น VSTi นี่ครับที่ ได้มาใช้ฟรีๆนะครับมีฟังก์ชันมากมายให้ใช้นะครับ Acid App เนาะ กีตาร์เป็นไงครับ มอนเลต Soundscape Synpad ได้มาใช้ฟรีๆ Black Box Analog Design HG2 HG2 นะครับเราได้ของฟรีตั้งเนี่ยครับ599 เหรียญนะครับ แต่เหลือศูนย์นะครับก็คือจอห์น soundwide นะครับแต่ตอนนี้ก็หมดเขตไปแล้วเนาะ อ่านอีเมลทันนะครับก็เกือบไม่ได้เหมือนกันครับBlack Box เนาะแล้วก็จะมาตัวต่อไปก็จะเป็นนะครับที่ได้ bx_console Focusrite SC ครับวันนี้ผมก็จะมาเล่นตัวนี้นะครับกับเพลงนะครับที่ทำให้ หนังสั้นเนาะที่มีชื่อว่าดวงใจนิลภัทรนะครับ ตอนนี้ก็ได้ บางส่วนของเพลงไปแล้วนะครับ เพลงก็จะเป็นในเชิงของ Cinematic นะครับ ดูทั้งเศร้าอลังการอะไรก็ว่ากันไปนะครับอ่ะตัวต่อไปนะครับที่ได้ฟรี Plugin Alliance แจกเรามาก็เป็น Shadow Hill นะครับ Shadow Hill ครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ตอนแรกผมก็กะว่าจะอุดหนุนทาง Plugin Alliance นะครับ ก็คิดอยู่เหมือนกันว่าจะ ซื้อแล้วนะครับ Shadow Hill แล้วก็มีอะไรอีกครับที่ได้ Ampeg นะครับ ก็คือตัวนี้ครับ Ampeg ตัวนี้นะครับวันนี้นะครับจะใช้ bx_console นะครับกับ เพลงดูนะครับ แล้วก็ตัว Black Box นะครับ จะเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเคครับ มาเริ่มกันจากนะครับ มาเริ่มกันจาก synth นะครับที่ผมได้ใช้นะครับ ใช้ preset เลยนะครับ แล้วก็มีการปรับแต่งนิดหน่อยเนาะ ผมใช้ไอ้นี่นะครับเดี๋ยว string เนาะใช้ bx_console ลองดูครับ ลองใส่ไว้ดูนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้ปรับแต่งอะไรมากครับอ่ะ ใส่เข้าไปทุกตัวเลย string นะครับไวโอลิน ใส่ไวโอลินนะครับ ผมว่าไอ้ของคอนโซลนี่เนาะใส่ลงไปนี่มันก็ได้ character ขึ้นมา string bx_console bx_console ตอนแรกก็คิดว่าจะซื้อเหมือนกันนะครับ ไอตัว bx_console SC ตัวนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองใส่เจ้า Black Box กับ เบส double bass ดูซิ เราจะ density ตรงนี้มันก็จะมี อ๋อ นี่นี่นี่ครับ โทนเพลงเรามันออกเศร้าๆเนาะ ก็ลองให้มัน ออกเป็น dark ดูนะครับลองฟังดูครับ ใส่ลงไปนะครับ แล้วก็มาตรงที่ อะไร CAL Calibrate หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ เปิดเฉพาะ ตัวนี้ให้ทำงานนะครับ ใส่เชลโลแล้วก็ ให้เป็นแฟลต ยัดเข้าไปเลยครับ เอ้ยลืมเปิด bx_console นะครับใส่ลงไปแล้วเหมือนกับว่าเรามีอะไรนะ มีคอนโซลนะครับใช้นะครับทุก channel เลยนะครับในเพลงของเรานะครับเพลงนี้ก็เป็นเพลงนะครับประกอบ หนังสั้นนะครับเรื่องดวงใจนิลภัทร์นะครับ ตอนนี้ก็มาทดสอบนะครับของฟรีที่เราได้ใช้กันนะครับปรับเป็น50นะครับเปิดทุก channel เลยนี่ครับ ดูซิว่าเวลาเราบายพาสมันจะแตกต่างกันไหมนะครับ ปิดก่อนตอนนี้ บายพาสไปก่อนเกิดอะไรขึ้น ลองดูนะครับฟัง อ้าวลองเปิดลองดูสิครับเปิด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 นะครับ ดู ยังไงผลตอบรับ โอ้สุดยอดครับขนาดยังไม่ได้มีการปรับแต่งอะไรเลยนะครับของขวัญจาก Plugin Alliance นะครับ bx_console นะครับแล้วก็ Black Box นะครับแล้วก็มีตัวอีกตัวหนึ่งก็คือ เสียง Synthesizer เนาะก็ขอบคุณนะครับทุกท่านที่แวะมารับชมนะครับถ้าท่านใดมี ของดีๆแบบนี้ใช้แล้วนะครับก็อย่าลืมนะครับแลกเปลี่ยนและก็ คอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้นะครับว่า หลังจากที่ท่านใช้แล้วนะครับมีเสียงอะไรยังไงบ้างนะครับผมครับอันนี้ก็เป็นเพลงที่กำลังทำให้กับ หนังสั้นเนาะที่มีชื่อเรื่องว่าดวงใจนิลภัทร์ ครับ